เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็สวยไหมคะ มีแต่คนบอกว่าหนูน่ารักมาก
It's a coconut. I don't know why they call it coconut.
เออชื่อว่า Thai Leather นี่แค่คืนแรกนะคะทุกคน เราไม่ต้องฝึก น้องเลยอ่ะ
She's not gonna step in it, right? Did she step in her poop?
คือแบบแต่ไม่ แน่ใจว่าที่ Korea นะคะ ที่เกาหลีเขาฝึกน้องให้เข้าห้องน้ำบนผืนแพดตัวนั้นมาหรือเปล่า
That's her poop? That's it?
ปกติเราจะต้องฝึกน้องให้เข้าห้องน้ำเป็นที่เป็นทางใช่ไหมคะ
Good job, good job.
เพราะว่าเราไม่ได้พาน้องออกไปตลอด แต่อันเนี้ยน้องเข้าห้องน้ำเองตรงนั้นแต่วางแพดไว้อะพอเข้าห้องน้ำแต่ยังไม่ได้พาน้องเข้าเลยค่ะ น้องอึเอาเองเก่งมาก ลูกสาวแม่ภูมิใจสุดๆ ดูค่ะ ไม่ไหวแล้ว ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันเวียนหัวมากตอนนี้ ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันต้องหาที่จอด เอาแล้ว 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 เข้าไปข้างในอีกลูก เข้าไปข้างในอีก <laughs> ตาเก็บขี้ <laughs> คืนแรกให้เก็บขี้มา <laughs> มันไม่ได้เหม็นเลยค่ะ มันไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะคะ ก้อนขี้อ่ะ ก้อนแค่เนี้ย ไม่ลูก
You want cake?
Good night สำหรับคืนนี้นะคะ ลูกสาวแม่ กรงพร้อมทุกอย่างเราพร้อมมากเลยค่ะทุกคนบอกเลยว่าลูกสาวคนนี้แม่พร้อมมาก พร้อมค่ะ Good morning. Hey, so excited. Oh, ow. Ooh. You just woke up. Why you so much energy, huh? Hi, my baby. ทำไม so much energy จังเลยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยดีใจจังเลย จังเลยใจดีใจจังเลยสิมามีมามีมามีหิวข้าวไหมคะ มีคนหิวข้าวไหมคะ มีคนหิวข้าวค่ะ ไหน ใครหิวข้าวไหน ไหน ไหนโอ้คนน่ะกำลังด่าคุณแม่อยู่นะคะว่าทำไมคุณแม่ตื่นสายจังเลย คุณแม่ตื่นสายเลยหิวข้าวมากเลยเนี่ย หิวข้าวมากเลย ลุกสายมากเลยเนี่ย หนูหิวข้าวแล้วเนี่ยกำลัง complain คุณแม่อยู่ค่ะอ่ะใช่ไหมคะ โอเค โอเค enjoy enjoy your ข้าวค่ะ enjoy ค่ะ กินข้าวค่ะ เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาแต่งตัวให้ลูกสาวนะคะ อันนี้น่ารักไหมคะทุกคน ดูก่อนว่าจะใส่ได้หรือเปล่า Hold on, hold on, hold on, baby. Look at that. Hi. สวยไหมคะ หนูสวยไหมคะ ป้าป้านานาคะ พาด้าสวยไหมคะสร้อยคอแม่โบซื้อมาให้หนูค่ะ วันนี้นะคะ ครอบครัวของเราจะไปที่วอชิงตันดีซีนะคะ เราจะไปถ่ายรูปครอบครัวกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ารูปของพวกเราครอบครัวสามคนนี้จะน่ารักแค่ไหนนะคะ ไปกันค่ะ แม่หนูเปลี่ยนอันใหม่ให้แล้วค่ะ เพราะว่าสร้อยตัวนั้นหนูกัดเล่นค่ะ นี่นะคะน่าจะน่ารักด้วยนะคะ สวยไหมคะพาด้าสวยไหมคะวันนี้ที่วอชิงตันดีซีนะคะ ที่ทำเนียบขาวเนี่ยเขามีพาเหรดเทศกาล cherry blossom ด้วยนะคะ เรามาถูกวันพอดีเลยนะ
All right, as the band makes their way down Constitution Avenue, let's take a look at this next beautiful float.
A twist of sweet and tart, cherry blossom dazzling taste of spring is really the perfect complement to the blossoming trees. If you haven't already tried the cherry blossom LaCroix,
They took first place honors at the twenty twenty-one New York City Carnival Parade. As they march, let's listen.
พาด้ากลัวค่ะ Baby scared. Oh, it's okay, baby. ไม่กลัวนะคะ ไม่กลัวนะคะ
Make their way down the street. Know that she wanted to provide girls in the community with a positive outlet, improving their confidence and their in Maryland.
Yeah.
Palm uses the fun of dance and cheer to
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ Smurf.
That's right. D C is very excited because we understand the ambassador has an incredible fastball, and we look forward to seeing him throw out the first pitch.
มีแต่คนสนใจหนูเลยค่ะ เอ้ขอบคุณค่ะ Hi. ไม่ได้อะไรไปกินอะไรมาเนี่ยลูกเอ๊ะมีแต่คนบอกว่าหนูน่ารักมากเลยค่ะ ตอนนี้หนูง่วงนอนเวนมาก หนูอยากนอนเวนมากค่ะแม่ขา แต่ว่าหนูนอนไม่ได้ แต่คิดว่าบางทีพาด้าก็จะหลงหลงภาษาอยู่นะคะ ตอนเกิดเนี่ยก็เป็นสาวเกาหลีพูดเกาหลี พอมาอยู่นี่มาพูดอังกฤษนะคะ แม่เดี๋ยวก็พูดลาวบ้าง เดี๋ยวก็เว้าลาว เดี๋ยวก็เว้าไทยบ้าง น้องพูดได้หลายภาษามากเลยนะคะ บางเทื่อก็คือสิฟังบ่รู้เรื่องดอก อ๋อ หนูจะกินดอกไม้แล้วค่ะ หนูกินไม่ได้นะคะ Stop it. Stop eating.
อิ่มแล้วค่ะ อิ่มหญ้าแล้วค่ะ โอ้ย ไหน คายออกมาลูก คายออกมา Oh, cute. <laughs> Oh, you're so cute. <laughs> ญาติกันแล้วญาติกันแล้ว <laughs>
Just hold it nicely.
เด็กๆมาเล่นกับน้องเยอะเลยค่ะ มีแต่คนอยากมาเล่นกับพาด้านะคะ มีแต่คนอยากมาถ่ายรูปด้วย หนูเป็นดาราค่ะ หนูเป็นดาราค่ะ น้องไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน ง่วงนอนมากนะคะ แล้วก็พาด้าไม่ช่วยยังไม่ชินกับกระเป๋า กระเป๋าสะพายที่เราสะพายน้องมานะคะ เป็นกระเป๋าสะพายสำหรับน้องหมาโดยเฉพาะนะคะ แต่ว่าน้องยังไม่ชินค่ะ น้องเหมือนจะเวียนเวียนศีรษะนะ เพราะว่าตอนนี้น้ำลายยืดเป็นหมาวอเลยนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็เลยหลับในอ้อมผ้าขนหนูนะคะอ่ะแล้วเราก็ถ่ายรูปอ่าครอบครัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนคิดว่ารูปภาพครอบครัวของเราน่ารักหรือเปล่านะคะ เป็นการซ้อมมีลูกไว้ก่อนเนาะ ค่ะเดี๋ยวไปทานข้าวกันก่อนแล้วก็ค่อยกลับกันนะคะ นี่เราสองคนมาแวะทานข้าวนะคะ เอาลูกไปนอนที่บ้านรอค่ะ เพราะว่าลูกง่วงนอนมากนะคะ ลูกไม่ไหวแล้ว ลูกต้องการนอนเว้นนะคะ วันนี้เราจะทานอะไรเดี๋ยวมาดูกัน น้ำดื่มมาแล้วค่ะ เป็นน้ำดื่มโมฮิโตนะคะ น้ำดื่มยี่ห้อเนี้ยตันซ้อมเรียกชื่อบ่อยมากนะคะ โมฮิโมวะ
Mojito.
ฮะ
Mojito. Some people might say mojito, but it's mojito.
โมฮิโด
So, yeah. Cheers.
Yes.
<laughs>
อืม สดชื่นค่ะ มันหอมกลิ่น mint. This mint so strong.
Mm. Mm, that's good.
Coconut อันนี้เป็น coconut mojito.
I not really taste the coconut. I don't know why they call it coconut.
More sweet. What is it?
Kind of like a bread.
Wow.
Mm. Oh, thank you.
Thank you so much.
Oh, we probably, there you go, honey.
อันนี้เรียกว่า appetizer ชื่อว่า Thai leather right wrap
Thai lettuce I
เป็นไทย สไตล์นะคะบอกว่าเหมือนจะเป็นไทยซอสอะไรสักอย่าง
start making. This is mine.
ไทยซอสแล้วก็มีอะโวคาโดย่างนะคะ แล้วก็มีขนมจีน มีอ่าอันนี้นะคะ wrap แล้วก็ใส่ซอส ใช้มือเลยนะคะ
Oh, a lot of this kind of is like Thai food. You like this too, huh?
It's Thai sauce.
Yeah.
อะโวคาโดย่าง
I'm gonna put the whole thing on mine.
ซอสไทยทาโก้ค่ะ
Mmm.
เชียร์ค่ะทุกคนคำแรกให้ทุกคนจ้า
Mmm.
อืม
Which sauce you get? The green one?
อื ม
Mmm.
Mix.
Mix.
อร่อย เจอมี่ชอบซอสอันนี้ I think this is a peanut.
Peanut butter. Peanut sauce.
มีมีถั่วในนี้แต่สีเขียวๆเนี่ยจะออกหวานๆฉันชอบ สีแดงเนี่ยจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง
Mm. We tried this one time and we get it every time.
อืม
That's really good. Yeah, honey.
นี่ค่ะร้านนี้นะคะที่เรามาชื่อว่า Cheesecake Factory อร่อยมาก ทุกครั้งที่มาจะต้องสั่งเมนู We always order this menu every time. ขออนุญาตใช้มือนะคะ อืม
Almost wish we had more avocado.
I know why I think this time is
It's more small.
pretty small.
Yeah, like less avocado.
You see, they have a lot.
Yeah, like one more.
แซ่บๆจ้าแซ่บบ่
Sad,
แซ่บแซ่บมาก
Sama.
อืม อืม When see you eat.
Private. <laughs> Private eating. Love you, honey.
Mmm. So cute. น่ารักมากมาก Oh, it's kind of falling apart.
น่ารัก Jeremy no น่ารักน่ารัก is mean cute.
Mmm. No.
น่ารักมากมาก so adorable, so cute. อืมแซ่บมาก
แซ่บมาก มาก
ฉันไม่อิ่มนะให้น้อยขนาดเนี้ยมออะ
That's good.
มอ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 
Oh.
เราสั่งพาสต้าถาดใหญ่มาค่ะ ก็เลยเอามาแบ่งกันเพราะว่ากินคนเดียวไม่หมด อันนี้เป็นพาสต้าครีมใส่กุ้งนะคะ แล้วก็ใส่ครีมมีเห็ดด้วยนะคะ บอกว่าเป็นเมนูประจำเราทุกครั้งที่มาจะกินประมาณสองเมนูนี้แหละที่สั่งประจำนะ อันนี้ถ้วยของเจอมี่นะคะ นิดเดียวค่ะ อันนี้ถ้วยของตันค่ะ แบ่งกันคนละครึ่งค่ะ มาค่ะ
Mmm. Mmm.
สปาเกตตี้ครีมกุ้งค่ะ
I think you'll like this noodle, huh? It's kind of creamy.
อืม
It's always pretty yummy with tomato and I like it, and mushroom and grilled shrimp, and then they kind of bread it. Pretty yummy.
I think they put too much lime for me. แต่ว่ามันเขาใส่มะนาวเยอะไปนิดนึง
Pretty much what?
Lime, lemon, lime.
Mm. Okay.
Ice cream is good. อืม
No, I really like um yeah, kind of like the white sauce you like,
อืม
but it's not too powerful. It's pretty good.
กุ้งค่ะ They grill it.
I like it.
อื
What do you think?
ม
Pretty self and kind of different too, right?
อืม
They do some different grilling to it.
อืม
I always get this. I never change it.
อีซ้ายกับอีขวา
What, this jacket?
You right, left hand, I right.
Yeah, so we always touching.
We always we always quarrel.
We always beside. Uh,
อืม
Mm. Mm.
Yes.
Get a small one.
กุ้งอ่ะ
Look at this thing got tomato on it.
Yes.
Cheers. Mm. Wow. That mark. Oh,
What about อีสานเจแซ่บหลายหลาย
yeah, some lala.
ทุกคนคะแต่งสองคนพากันทานข้าวเสร็จกลับมาบ้านนะคะ ดูค่ะ เปลี่ยนชุดใส่ชุดนอน ดูสร้อยก็ลืมถอดนะคะ คือไม่รู้พากันเป็นอะไรง่วงมาก กินข้าวมาเหมือนโดนวางยาเลย ตอนนี้เพิ่งตื่นจากนอนเวรนะคะ พาด้าก็อยู่นี่แหละค่ะ พากันนอนด้วยกันทั้งสามคนเลยนะคะ หลับตอนนี้ตื่นมาประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ทุกคนจำเป็นจะต้องลุกเพราะว่ามันนอนมันจมนะคะ ก็สำหรับวันนี้เราสามคนก็ไปถ่ายรูปแล้วก็ไปดูพาเหรดนะคะ ไปถ่ายรูปครอบครัวอบอุ่นอุ่นอบอุ่นอุ่นอบอุ่นน่ารักกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบและเป็นกำลังใจให้เรานะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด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 ให้เราสามคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้โบตั๋นอเมริกาก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย